สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง วันนี้สิพามากินเมนูเส้นอีกแล้วค่ะ เมนูวันนี้ก็คือข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าใส่ปลาหมึกค่ะพี่น้องนะคะ ใส่หางปลาหมึก ผักก็จะมีผักก้านจองค่ะ ดอกแคลวก แล้วก็คะน้าฮ่องกงนะคะพี่น้อง แล้วก็มีบักกะทินแก่ค่ะ มาค่ะพี่น้อง ฟ้าวฟ้าวเทศดี โอกาสกินมื้อนี้งานหลาย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแขกก็มาแน่ กายภาพแน่นะคะพี่น้อง ถ่าให้เขาเจ้ากลับมาค่ะ ข้าวปุ้นมื้อนี้ยังบ่ได้เป็นของเจ้าของเลยค่ะ ข้าวปุ้นซื้อในห้าง โอ้ย เส้นส่ำสปาเกตตีเลยค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ ด้วยกันค่ะ ที่อยากเผ็ดๆ มา ผักก้านจองคำใหญ่ๆ ค่ะ ม่วน ผักก้านจองเนี่ยมากินแบบลวกด้วยค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ ค่ะ แซ่บ แซ่บดูดมือค่ะพี่น้อง ดอกแคลวก ข้าวปุ้นนี่เป็นเมนูที่กินบ่เคยเบื่อค่ะ มื้อนี้ใส่พริกเผ็ดแฮง สีกล้องยังบ่ชัดซื่อๆ ดอกค่ะ ผักก้านจองค่ะ คำใหญ่ๆ ใส่ให้เบิด เสียดายไหม แซ่บคัก ข้าวปุ้นนี่อย่าต้มแบบหยุมเดียวส่ำนี้เด้อพี่น้อง แช่น้ำจนอืด น้ำปลาร้านัว <laughs> พี่น้องสิว่ากินส้มเปล่าไปซะ ยำบ่น้อ ยำอยู่ค่ะพี่น้อง ย่านรอค่ะ เดี๋ยวก็สิไปเปลี่ยนน้องเขาเจ้ามากินข้าวอีกค่ะ น้ำปลาร้านี่ต้มผสมเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้เอาแต่ว่าน้ำปลาร้าอย่างเดียวมานั่งซดบ่แม่นเด้อค่ะ อันนั้นคือสิเข้มเติบอยู่ อันนี้ต้มผสมน้ำผสมชูรสอิหยังไปแหน่ค่ะ เอาขึ้นมาผสมกับข้าวปุ้นนี่ เดี๋ยวก็ใส่บักนาวลงไปอีกเลยค่ะ แซ่บแฮงพี่น้อง คำใหญ่ๆ ช่วงนี้คลิปข้าวปุ้นจะลงหลายเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ากินแต่ข้าวปุ้นมักหลาย ผักกระถิน แม่ง พี่น้องสิว่าแซ่บหยัง แซ่บโพดแซ่บโพก็เคยกินอยู่ แม่นอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าวิธีการปรุงแต่ละคลิปบ่คือกันค่ะ บางคลิปก็เฮ็ดแซ่บแซ่บ บางคลิปก็ออกเค็ม คลิปมื้อนี้แซ่บแฮงค่ะ เส้นข้าวปุ้นเส้นใหญ่โพดค่ะพี่น้อง ยังบ่ค่อยมัก เผ็ด เกือบบ่ได้กินต่อ เม็ดกระถิน แซ่บค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง แล้วปลาหมึกสองสามชิ้นเผ็ดแฮงค่ะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวต่อ แล้วสิไปเปลี่ยนน้องเขานะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ กินบ่เรียบร้อย กินผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะพี่น้อง เก่งแต่เฮ็ดกับข้าวค่ะ เรื่องกินกินเก่งอยู่ แต่ว่าให้กินบ่เป็นตาแซ่บนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ